ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ ยี่สิบหก ร้องขอการลงโทษ การหาเงินมีประโยชน์มากจริงๆแต่กำไรจะไม่มากไปกว่าการขาดทุนหากมันส่งผลต่อการศึกษาและการฝึกอบรมของข้าเหล่าวิญญาณพรสวรรค์จากแท่นบูชาอาจไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการนอกจากนี้ความน่าจะเป็นที่ข้าได้รับพรสวรรค์ด้านพลังงานยังมีน้อยมาก ข้าสามารถได้รับพรสวรรค์ธรรมดาเท่านั้นนอกจากนี้พรสวรรค์จำนวนมากไม่สามารถเพิ่มความสามารถของข้าได้โดยตรงแต่จะแปลงเป็นพลังที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยการฝึกอบรมและความรู้ที่เพียงพอ ดังนั้นแม้ว่าข้าจะมุ่งความสนใจไปที่การทำเงินข้าก็ต้องลดเวลาที่ใช้ไปกับการทำเงินข้าควรจะจ้างใครสักคนหรือทำงานร่วมกับใครสักคน เรื่องการเรียนและการฝึก ซูเย่ใช้บทเรียนที่สองเพื่อทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบโดยละเอียดในที่สุดเขาก็กัดฟันและตัดสินใจอย่างหนักเกี่ยวกับอนาคตระยะยาวของเขา อย่างน้อยในเดือนหน้าข้าจะเลิกฝึกและทำเงินข้าจะได้รับความรู้และสร้างรากฐานที่ดีก่อนมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับข้าที่จะเริ่มทำเงินในหนึ่งเดือนหลังจากที่ข้าได้เข้าใจโลกนี้มากขึ้นผลประโยชน์ระยะยาวเท่านั้นที่เป็นผลประโยชน์ที่แท้จริง ผลประโยชน์ระยะสั้นทั้งหมดอาจกลายเป็นหายนะได้เมื่อเข้าชินกับผลประโยชน์ระยะสั้นแล้วข้าอาจจะมองไม่เห็นผลประโยชน์ในระยะยาวหรืออาจถึงกับยอมสละผลประโยชน์เหล่านั้นโดยสมัครใจ ข้าจะไม่เป็นหนูในถังข้าว ซูเย่อ่านตารางที่เขาทำอีกครั้งจากนั้นอ่านบทวิเคราะห์ที่เขาเขียนไว้ที่ด้านล่างของโต๊ะเขาทำให้แผนของเขาเป็นทางการ ซูเย่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจแบบเดียวกันแม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ในระหว่างสองบทเรียนก็ตาม อย่างไรก็ตามการเขียนลงไปก็เหมือนกับการให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง มันเหมือนกับการทำบางสิ่งที่เป็นรูปธรรมในจิตใต้สำนึกมันทำให้สมองของเขารู้สึกปลอดภัยเพียงพอทำให้เขาเต็มใจที่จะทำมันมากขึ้นและทำให้แผนดำเนินการได้ง่ายขึ้นเขาจะไม่ต่อต้านแผน หลังจากไต่ตรองอยู่ครู่หนึ่งซูเย่ก็เพิ่มประโยคที่ด้านล่างของหน้า หากไม่มีบันทึกก็ไม่เคยเกิดขึ้น ซูเย่มองประโยคนั้นและอารมณ์ก็ผุดขึ้นในใจของเขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาซูเย่เชื่อมั่นในสมองของเขาเสมอให้ความสำคัญกับสัญชาตญาณของเขาและคิดว่าเขาฉลาดและรู้วิธีคิดอย่างไรก็ตามเขาเปลี่ยนวิธีคิดหลังจากที่เขาเผชิญอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่าเขาไม่ได้พึ่งพาสมองของเขาอย่างหมดจดอีกต่อไปแต่จะบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียดและใช้วิธีต่างๆในการวิเคราะห์ ผลที่ได้คือซูเย่ได้รับการปรับปรุงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในทุกสิ่งที่เขารู้ชีวิตของเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง หลังจากที่เขาตัดสินใจแล้วซูเย่ยังคงคำนวณคณิตศาสตร์ที่เขากำลังทำอยู่ในตอนเช้า ซูเย่ไม่ได้เปิดหนังสือเรียนและไม่ได้เปิดบันทึกแต่เขาเลือกกระดาษเปล่าและวาดแผนที่ความคิดจากความทรงจำของเขา ในกระบวนการนี้ซูเย่ไม่เพียงเสริมความจำของเขาเกี่ยวกับแนวคิดทางคณิตศาสตร์เท่านั้นแต่เขายังแยกแยะและตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเด็นสำคัญต่างๆเขาได้เสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การป้อนข้อมูลความรู้ไปจนถึงผลลัพธ์ อย่างไรก็ตามซูเย่ลืมประเด็นสำคัญหลายประการ ซูเย่ไม่รู้สึกท้อแท้แต่กลับมีความสุขประเด็นสำคัญที่เขาลืมไปมักจะเป็นประเด็นที่เขาไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งเพียงพอ แต่ก่อนหน้านี้เคยโน้มน้าวตัวเองว่าเขาเข้าใจ ซูเย่กลับมาที่บันทึกของเขาและอ่านอย่างรวดเร็วเขาจดจ่อกับประเด็นสำคัญที่เขาลืมไป จากนั้นซูเย่ใช้วิธีจำอีกครั้งและดึงข้อมูลประเด็นสำคัญเสริมแผนที่ความคิดของเขา หลังจากการจำและพลิกดูบันทึกของเขาหลายรอบซูเย่ได้ทำแผนที่ความคิดของประเด็นสำคัญทั้งหมดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของปีที่แล้วจนเสร็จภายในชั้นที่สองจนถึงชั้นสุดท้าย ซูเย่รู้สึกว่าสมองของเขาถูกบีบให้แห้งเขารู้สึกเวียนหัว ในเวลาเดียวกันเขามีความรู้สึกพิเศษของความสำเร็จความพอใจและความสุข ซูเย่ได้ลิ้มรสความรู้สึกนี้ที่ทำให้เขารู้สึกดีจริงๆเสริมความแข็งแกร่งของรางวัล ระฆังบอกเลิกเรียนดังขึ้น ซูเย่นั่งอยู่ในที่นั่งของเขาด้วยสายตาที่งุนงงเขาใช้พลังงานทั้งหมดของเขา ซูเย่เจ้าสบายดีไหมฮอตมองที่ซูเย่ด้วยความกังวล ซูเย่ยกจิตวิญญาณขึ้นอย่างมีพลังหลังจากที่เขาพูดจากนั้นเดินออกจากห้องเรียนพร้อมกับหนังสือคาถาของเขา หาอาจารย์รับโทษ ฮอตรู้สึกสับสนเขาติดตามซูเย่ในขณะที่เขาเห็นว่าซูเย่อยู่ในสภาพไม่ดี พาลอสเหลือบมองที่แผ่นหลังของซูเย่จากนั้นจึงฝังหัวของเธอในหนังสือของเธอต่อไป ซูเย่พบอาคารที่อาจารย์ปีสองตั้งอยู่อย่างรวดเร็วอาคารถูกแบ่งออกเป็นหลายห้อง ซูเย่พบห้องของนีเดิลและเคาะประตูเขาโค้งคำนับอย่างสุภาพและพูดว่าสวัสดีตอนบ่ายอาจารย์ นีเดิลมองไปที่ซูเย่อย่างตกใจจากนั้นเขาก็จำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนเช้าเขาไม่ได้คาดหวังว่านักเรียนคนนี้จะสุภาพขนาดนี้เขายังเคาะโค้งคำนับและทักทายเขาเมื่อเทียบกับซูเย่นักเรียนคนอื่นๆเป็นชาวป่าเถื่อนจากยุโรปเหนือ ซูเย่มีท่าทางสำนึกผิดอาจารย์นีเดิลข้ารู้สึกแย่ที่ต้องมาสายและวันนี้ข้าไม่สามารถเรียนรู้บทเรียนใดๆได้เลยหัวใจของข้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วความเจ็บปวดก็ลดลงหลังจากที่เจ้าเอาชนะฮัตตันได้หรือไม่นีเดิลขัดจังหวะซูเย่น้ำเสียงของเขาซุกซนเล็กน้อย ซูเย่ชะงักเขาคิดในใจว่าอาจารย์จะแกล้งนักเรียนแบบนี้จะดีเหรอ ซูเย่แซงทำเป็นไม่ได้ยินเขาและพูดต่อดังนั้นข้าจึงตัดสินใจลงโทษตัวเองเพื่อแก้ไขพฤติกรรมของข้าในโรงเรียน นีเดิลมองไปที่ซูเย่อย่างตกตะลึงมีความสงสัยในตาข้างซ้ายปลอมของเขา ซูเย่กล่าวต่อได้โปรดลงโทษข้าด้วยการให้ข้ารับใช้นักเรียนในชั้นเรียนข้าคิดไว้แล้วว่าการลงโทษจะเป็นอย่างไรก่อนเลิกเรียนทุกวันข้าจะมองหาท่านและชี้แจงประเด็นสำคัญทั้งหมดจากบทเรียนระหว่างวันและทบทวนสิ่งที่เราควรแก้ไขในตอนกลางคืนในเวลาเดียวกันข้าจะถามด้วยว่าบทเรียนจะเป็นอย่างไรในวันถัดไปและเราจะเตรียมตัวอย่างไรสำหรับพวกเขาสุดท้ายข้าจะเขียนเนื้อหาสำหรับการแก้ไขและเตรียมการบนกระดานดำวิเศษและให้บริการนักเรียน นีเดิลมองดูซูเย่อย่างเงียบๆเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำ ในเวลาต่อมาซูเย่สอบสวนอาจารย์นีเดิลอาจารย์ที่ใจดีที่สุดในสถาบันศึกษาเพนโตท่านคิดอย่างไร เจ้าคิดเรื่องทั้งหมดนี้เองเหรอนีเดิลถาม ถูกต้องแต่แรงจูงใจหลักของข้าคือการลงโทษตัวเองและแสดงให้เห็นว่าสถาบันศึกษาเพนโตนั้นเที่ยงตรงและยุติธรรมไม่อย่างนั้นข้าก็ไม่อยากทำซูเย่แสดงออกมาด้วยความหงุดหงิด นีเดิลไต่ตรองอย่างเงียบๆสักครู่ก่อนจะถามว่าบอกมาตรงๆว่าเจ้ากำลังเรียนการละครโดยเน้นการแสดงในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนหรือเปล่า ท่านอาจารย์โปรดวางใจลูกศิษย์ของท่านบ้างซูเย่มองอย่างมุ่งมั่น นีเดิลยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าไม่เป็นอะไรข้าเห็นด้วยกับการลงโทษนี้มาทำกันเป็นเวลาหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนต่อมาใครมาสายจะได้รับโทษแบบเดียวกัน ซูเย่กล่าวอย่างเด็ดขาดว่าอาจารย์โปรดลงโทษข้าอย่างน้อยหนึ่งปีสิ่งนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้ข้าจำบทเรียนได้วิธีนี้จะทำให้นักเรียนคนอื่นๆมองว่าข้าเป็นแบบอย่างที่ดีและตระหนักถึงอันตรายที่เกิดจากการมาสาย นีเดิลจ้องที่ซูเย่นานขึ้นแล้วพยักหน้าเบาๆในเมื่อเจ้ามีความมุ่งมั่นเช่นนี้ข้าสัญญา ซูเย่เปิดสมุดบันทึกของเขาและกล่าวว่าชั้นเรียนในวันนี้มุ่งเน้นไปที่การแก้ไขเนื้อหาของปีที่แล้วและมันก็ซับซ้อนมากไม่มีทางแก้ไขได้ดังนั้นเราจึงไม่ต้องให้นักเรียนทำการแก้ไขใดๆแล้วอาจารย์นีเดิลเราควรเตรียมหัวข้อและวิชาอะไรบ้างเมื่อเรากลับถึงบ้านคืนนี้ประเด็นสำคัญคืออะไร นีเดิลไม่จำเป็นต้องดูหนังสือคาถาของเขาเขากล่าวว่าพรุ่งนี้ข้าจะจัดชั้นเรียนวิชาเวทมนต์พื้นฐานภาษายักษ์และการทำสมาธิเจ้าต้องอ่านบทแรกก่อนสำหรับวิชาเวทมนต์พื้นฐาน มันมุ่งเน้นไปที่ธาตุพื้นฐานทั้งสี่ของดินไฟลมและน้ำ ในโลกเวทมนต์จุดพิเศษของเวทมนต์ที่ใช้ในสี่ประเทศที่ยิ่งใหญ่และคาถาพื้นฐานสำหรับผู้ฝึกหัด นีเดิลพูดด้วยความเร็วคงที่และซูเย่บันทึกคำพูดของเขาอย่างรวดเร็วกระบวนการสิ้นสุดลงในไม่ช้า ขอบคุณอาจารย์นีเดิลข้าจะไปหาอาจารย์คนอื่นเดี๋ยวนี้ เจ้าจะไม่ใช้ข้อความวิเศษเหรอนีเดิลถาม ผลของการลงโทษจะไม่ดีถ้าอย่างนั้นคำตอบของซูเย่นั้นแน่วแน่อย่างไม่น่าเชื่อ นีเดิลพยักหน้าเบาๆดูเหมือนเขาจะอยู่ในความคิด แล้วข้าจะไปถามอาจารย์คนอื่นๆที่มีเรียนพรุ่งนี้ตอนนี้ข้าขอลาก่อนอาจารย์ ซูเย่โค้งคำนับอีกครั้งแล้วหันหลังเดินจากไป เสียงของนีเดิลดังขึ้นเมื่อซูเย่เพิ่งก้าวเท้าข้างหนึ่งออกจากประตูสำนักงาน เรียนรู้ให้น้อยลงเกี่ยวกับการแสดงละครในครั้งต่อไปเสียบ้างน้ำเสียงของนีเดิลเต็มไปด้วยความสุข ซูเย่จากไปอย่างรวดเร็วเขาคิดในใจว่าครูที่เข้มงวดแต่ใจดีอยู่ที่ไหนเขาเข้มงวดแค่ไหนเขาใจดียังไง